สบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ชาว YouTube เบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมถิ่นเซโนคือเก่าพี่น้อง สายลมถิ่นเซโนมื้อนี้ มื้อนี้มามามาในบรรยากาศอ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องทางหลังฝนตกวันบ่จิตมื้อนี้ ฝนตกทั้งวันเลยนะพี่น้องเนาะฝนตกทั้งวันเลยมื้อนี้ อยู่อ่าที่บ้านของบ่จิตเองพี่น้อง ฝนตกลิน ตกแต่เมื่อคืนพี่น้องไอ้ฝนก็ได้ คือว่าตกแต่เมื่อคืนนี้พู้นแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศ และเฮ็ดคลิปประจำวันทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube คือเก่าคือเดิมอยู่ที่อ่าคอกเป็ดคอกไก่ของมายึดคือเก่านะพี่น้องเห็นบ่ทางหลัง สังเกตเห็นทางหลังพี่น้อง จะเป็นอ่าคอกไก่ของมาจิตเองที่อยู่ทางหลังพี่น้องเป็ดหรือคอกไก่ล่ะคอกเป็ด เหมือนคอกไก่ วันนี้ก็บ่ได้ไปทางใดนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปทางใดมาเฮ็ดคลิปอยู่ที่ อ่า คอกเป็ดคอกไก่คือเก่าเลยพี่น้องตะกี้ว่ามีโปรแกรมจะอัน ออกไปอ่าอัดคลิปอยู่ที่นอกสถานที่หน่อยหนึ่งแต่ว่า อ่า ฝนตกพี่น้องฝนตกเฮ็ดให้อัน ยกเลิกโปรแกรม ตัวที่ว่าจะออกไป อัดคลิปอยู่ที่นอกสถานที่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็เลยมาอัดคลิปอันอยู่บ่อนเก่าบ่อนเดิมนะพี่น้องเนาะอยู่ที่อัน คอกเป็ดคอกไก่แหละพี่น้อง คลิปประจำวันคือเก่าอัดคลิป ประจำวันตามเก่าตามเคยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าภาพบรรยากาศ นาของบ่จิตอะไรพี่น้อง ที่ว่าดำแล้วพี่น้องดำแล้วในอาทิตย์ก่อน เห็นบ่พี่น้องเขากำลังติด เขากำลังติดพี่น้องไฮ่นาตากา ของบ่จิต ที่ดำแล้วในทิศก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อก็ว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิดมื้อเนาะก็ดีคือกันเหตุให้ เขาที่ว่าดำแล้วอันกำลัง เริ่มเขียวนะพี่น้องเนาะเริ่มเขียว ยันว่ามีฝน ตกลงมาเนี่ยพี่น้อง ฝนตกลงมาพี่น้อง มันนี้เก็บภาพบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าพี่น้องภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะพี่น้องเนาะ คลิปประจำวันของบ่จิตในมื้อนี้นะพี่น้อง จะได้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อพี่น้องท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืม ช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้บ่จิตได้พี่น้องเด้อ มาในบรรยากาศบ้านนาพี่น้องเห็นบ่ จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอยู่บ่พี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องอยู่พี่น้อง วันนี้ก็มาเลาะเบิ่งนาพี่น้องเอ้ยเลาะเบิ่งเขานา หลังว่าหลังจากว่าที่ดำ อ่านาแล้วนะว่าไง หลังจากว่าที่ดำให้ดำนาแล้วใน อ่าอาทิตย์ก่อนพี่น้อง สังเกตเบิ่งก่อนพี่น้องมาสังเกตเบิ่งก่อนเนาะ ฟากนี้แม่นบ่เคลียร์ปานใดพี่น้องเอ้ย บ่เคลียร์ปานใดนะฟากนี้พี่น้องเนาะ แม่นบ่เคลียร์ปานใดพี่น้องฟากนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไฮ่นาบ่จิตพี่น้องทางหลังก็เป็นภาพบรรยากาศไฮ่นาบ่พี่น้อง ทางหลังนั่นก็แม่นนะพี่น้อง ทางหลังสุดไปทางก็แม่นไฮ่นาตากะ อ่าของบ่จิตที่ว่าดำแล้วในทิศก่อนพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเฮียอินเพิ่น เพิ่นกำลังลกหญ้านะพี่น้องเนาะ ลกหญ้าบ่เฮีย เฮียเฮียอินเพิ่นลกหญ้านะพี่น้อง เพิ่นก็ลกหญ้าเพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นพี่น้องดิ งัวเพิ่นอยู่ทางในเพิ่นบอกพี่น้อง งัวเฮียอินมันอยู่ทางในเพิ่นสองโต วันนี้พระเจ้าจิตก็มาเบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศไฮ่นาตะกะพี่น้องบ่ เบื้องนี้มันเขา เขียวงามดีพี่น้องเขียวงามอุ้มทุ่มเบื้องนี้พี่น้อง เขียวงามอุ้มทุ่ม พาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศ ไฮ่นาตะกะในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มันเขียวงามอุ้มทุ่มพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศอ่า ยามแลงพี่น้อง ภาพบรรยากาศยามแลงอยู่ที่ ไหนาตากะนะพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้อง เห็นบ่พี่น้อง ข้างหลังจะเป็นหนองพี่น้องทางนี้จะเป็นหนอง แล้วก็ไหนาที่ว่าดำอยู่ที่แคมหนองพี่น้องเนาะ จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดแล้วก็คือว่าอะไรพี่น้อง ภาพบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเนาะก็ว่าคือว่าแหละ <laughs> ได้ยินเสียงกบเสียงเขียด ฮ้อง บ่จิตสิให้ฟังเสียงกบเสียงเขียดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เสียงกบเสียงเขียด เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดอยู่ที่บ้านของบ่จิตเอง มื้อนี้ก็มาเลาะไร่นาตะกะอะไรพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งข้าว นอกจากว่าที่ดำแล้วนะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคเขียวงาม เขียวงามอุ่มทุ่มนะพี่น้องเนาะเขียวงามอุ่มทุ่มมื้อนี้ เขียวงามอุ่มทุ่มนะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ไร่นาตะกะ ตอนนี้บ่จิตก็มานั่งอยู่ที่ไร่นาพี่น้องเนาะ มานั่งแยงข้าวคือว่าอะไรพี่น้องมานั่งแยงข้าว ชมภาพบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นายามแลงนะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศ บ้านนาพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ที่ช่องสายลมถิ่นเซโนพี่น้องสายลมถิ่นเซโน ถ้าว่าพี่น้องท่านใด เข้ามาเบิ่งแล้วได้เห็นคลิปของบ่จิตก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากช่วย Subscribe ให้บ่จิตด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ของบ่จิตในครั้งต่อไปนะพี่น้องเนาะ ในครั้งต่อไปพี่น้อง มานี่บ่จิตก็จะได้ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงอ่าเท่านี้พี่น้อง จะได้ก็พบกันใหม่ คลิปหน้าหรือว่า ไลฟ์สดหน้านะพี่น้องนะบ่จิตจะมีการไลฟ์สด ช่วงนี้คือว่าอะไรพี่น้อง จะไลฟ์สดทุกๆวัน แบบ บ่มีกำหนดเวลาเนาะว่าง่ายๆว่างยามใดไลฟ์สดยามนั้นนะพี่น้อง จะได้ก็อย่าลืมพี่น้องเด้อเข้ามาช่วยให้กำลังใจบ่จิตแหน่ช่วงนี้ก็กำลังเร่ง เร่งให้ช่องหาผ่านกดไวๆนะพี่น้องเนาะใกล้แล้วพี่น้องบ่จิตก็ใกล้แล้ว อีกประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรก็ถึงเป้าหมายแล้วนะพี่น้องเนาะ อีกประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรก็ถึงเป้าหมายฝาก ให้พี่น้อง ช่วยเข้ามาให้กำลังใจบ่จิตเด้อพี่น้อง มานี่จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย